สบายดี สวัสดีค่ะทุกคน ມື້ນີ້ກໍມາພົບກັບເຮົາอีกแล้ว ມື້ນີ້พามาเบิ่งพ่อน้องไอรินรับจ๊อบทาสีค่ะ ไอรินเฮ็ดหยังอะลูก ไอรินกะหลิ้นขี้ดินอยู่เด้นี่ มื้อนี้พามาเบิ่งทาสีเนาะ กะจะเป็นบ้านหลัง เป็นบ้านทั้งหลังเลยนะคะทุกคน แต่ว่าเพิ่นทาแต่ข้างในเนาะ กะข้างในกะสิมีสักสามสี่ห้องพู้นแหละเนาะทุกคน เดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่งทางในเนาะ แต่ก่อนสิพาเข้าไปเบิ่งทางในก็เดี๋ยวสิให้พาเบิ่งทางนอกก่อนเนาะ เป็นบ้านหลังใหญ่ขนาดใดเนาะ น้องไอรินก็มักขนาดเลย เพราะว่ามันมีขี้หิน <laughs> มีขี้ดินให้น้องไอรินเล่น น้องไอรินก็เลยมัก เพราะว่ามักเล่นขี้ดินนั่นเอง <laughs> นู่น น้องไอรินกำลังเล่นขี้ดินอยู่ แม่นบ่คะ มักขนาดเลยแหละเนาะ อุ้ย ไหน ไหน สบายดีกันสิ สวัสดีค่ะกันสิ อย่าไปบ้านกับเจ้าเด้อลูก มาทางพี้เด้อ ไอรินอย่าไปเล่นลูก มาแม่ ทำอะไรคะนั่น ก็จะเป็นบ้านหลังนี้นะคะ ที่เรามารับจ๊อบทาสีวันนี้เนาะ บ้านหลังใหญ่มากเลย ถ้าได้สักหลังก็คงจะดีแฮะ ว้าว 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 โอ้ ว้าว นี่เนาะทุกคน เป็นบ้านหลังนี้เลย หลังสีขาวนะคะ พ่อน้องไอรินกำลังทาสีอยู่ข้างในเนาะ มื้อนี้จักสิแล้วหรือบ่ ถ้าบ่แล้วก็อาจสิเป็นมื้ออื่นเนาะ นี่บ้านหลังบักใหญ่เลย ว้าว ไอรินเข้าเร็ว แดดออกแล้ว แดดออกแล้ว เร็วๆ <laughs> ไอรินทำอะไรคะเนี่ย ฮะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นบ้านที่มาทาสีนะคะทุกคน เป็นหลังนี้เลย พ่อน้องไอรินกำลังทาข้างในอยู่ น้องไอรินเล่นขี้ดินอยู่ ลิน นี่เนาะ กะข้างในก็จะมีจักห้อง สามห้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งข้างในเนาะ นี่ได้เอาข้าวมากินพร้อมจ้า มีหมูนะคะ หมูปิ้ง น้องไอรินกินแล้ว มีน้ำด้วย กินบ่ กินน้ำบ่ มีข้าว มีนม มีน้ำ น้องไอริน ข้าวเหนียว กินแล้ว เมื่อเช้านี้น้องไอรินกินไปแล้ว นี่บ้านของเพิ่นเนาะ ไอริน แม่อยู่ในบ้านนะ อันนี้ก็เป็นในบ้านของกะเจ้าเด้อค่ะ มีกี่ห้องนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ห้อง อันนี้ห้องน้ำ อันนี้พ่อทาสีอะไรนี่ ฮะ สีออกเหลืองๆ ไข่ๆ เหรอ อ้าว กำลังทาอยู่ ห้องเดียวยังบ่แล้ว เพราะว่ายังบ่ทันแล้วเนาะ ห้องนั้นก็ได้ อันนี้ก็เป็นห้องที่หนึ่งนะคะ นี่สีเนาะ ไป ไปดูห้องนู้นสิ แล้วก็อีก ทาห้องนั้นแล้วก็สิมาทาห้องนี้เนาะ แล้วก็ทาห้องนี้ ห้องนี้นะคะทุกคน อันนี้ยังบ่ทันได้ทาเนาะ บ่มีน้ำ บ่มีไฟเนาะ เพราะว่าเขาเจ้าบ่ได้อยู่ บ่ได้อยู่โดนแล้ว เขาเจ้าก็เลยตัด แล้วก็ห้องนี้นำเนาะ ห้องนี้ก็เป็นห้อง ก็จะเป็นห้องคล้ายๆ ห้องนั่งเล่น ก็ห้องนี้ ห้องนี้เป็นห้องครัว มื้อนี้คือสิบ่แล้วดอกเนาะ ว่ามันหลายอยู่ นี่ ก้อยก็บ่ได้ทาซอย พอดีเบิ่งน้องไอรินอยู่ ไอรินอย่าไปแกะของพ่อวะลูก ไอรินง่วงนอนหรือยัง ไม่ง่วงเลยเหรอ ไปใสละแมวฮะ ไปใสก็ตามไปเนาะ แมวก็ได้ ไปใสก็เห็นแต่แมวเว้ยเนาะไอริน
ให้แม่ติดแขน
ติดแขนเลยเหรอ น้องไอรินกินข้าวนะคะ มา กินข้าวเหนียว น้องไอรินอยากกินข้าวแล้ว ไก่อะ มาให้แม่ข้าวเหนียวให้ มาลูก อ่ะ ข้าวเหนียว ถือ กินข้าวกับน้องไอรินเด้อ โอ้ คำใหญ่ไป กัด กัด ไก่นี่ ข้าวเหนียว ไก่ไหมคะ โอ้ กินไก่ให้ดูหน่อย กินไก่ให้ดูหน่อย อ่ะ อ่ะ อุ้ย ข้าวเหนียวติดปาก โอ้ เคี้ยวก่อนลูก กินข้าวเหนียว <laughs> กินข้าวเหนียวกับไอรินเด้อเนาะ ไอรินเนาะ รินกินข้าวเหนียวเด้อ ร้อน อากาศร้อนอบอ้าวมากเลย
ให้แม่กินข้าวเหนียว ให้แม่กินข้าวเหนียว
ได้ ได้ แม่ยังไม่หิวได้ไหม อ่ะ ไอรินกินเถอะ อ่ะลูกอ่ะ อ่ะนี่
พอ พอ ต้ม
อ่ะลูกครับ ไก่
น้ำไหลขึ้นมา
น้ำไหลขึ้นมา <laughs> น้ำไหลขึ้นมา
น้ำไหลขึ้นมา
ไก่ อ่ะ แม่กินนะ หมูปิ้งแซ่บก่อน หมูปิ้งแซ่บก่อนเนาะ หมูปิ้งมื้อเช้านี้อร่อยกว่าไก่ ไก่ไม่ค่อยอร่อย อ่ะ นั่งหลังตรงลูก หลังตรง เออ ขยับขึ้นมาลูก โอเค กินข้าวกับ
นั่งหลังตรง
นั่งหลังตรง อ่ะ โอ้ กินไก่เองเลยแล้วนะ โอ้โห กินไก่ เอ้ย กินได้ปะ
กินไม่ได้
ทำไม มาแม่ช่วย อันนี้ มันกัดเองไม่ได้เพราะว่ามันมีกระดูกอันนี้นะ
เจ็บฟัน
<laughs> เจ็บฟันเหรอลูก มันมีกระดูก ไก่มีกระดูกอ่ะ โอ้ วันนี้อลินกินปิ้งไก่เว้ย โอ้ กับข้าวเหนียวเว้ย โอ้ แซ่บปะ ไป น้องไอรินนอนทุกคน มันง่วงนอนแฮง เขียน นอนในรถฮ้อน บ่ได้สตาร์ทรถได้ ฮ้อนฮ้อนทุกคน อ้าว อ้าว ฝนไหม เว้าแฮงบ่ได้ ย้านไอรินตื่น ทาแล้วห้องนึงเนาะทุกคน นี่ห้องนี้ก็ทาแล้วแล้วเด้ แต่มันก็เป็นสีจั่งซี้แหล้วเนาะทุกคน เหลือแต่เก็บขอบข้างเทิง แล้วก็ข้างล่างเนาะทุกคนเนาะ แล้วก็แล้วแหละ แต่ว่าทาหั้นแล้ว แล้วเหลือแต่เก็บขอบเนาะ ก็สิประมาณนี้แหละทุกคน <laughs> ตอนนี้พ่อน้องไอรินกลับมาทาห้องที่สองต่อแล้วจ้าทุกคน นี่ห้องนี้เนาะ สีมันก็ค่อนข้างทายากเนาะทุกคน เพราะว่าเจ้าของบ้านเพิ่นเลือกสีออกคล้ายๆสีขาวเลยนะ มันทายากเพราะว่ามันจางๆเนาะ เผื่อมันสิแบบลบรอยเก่า มันก็ต้องซ้ำๆอีกหลายๆรอบเลยอะทุกคน ก็เลยแบบทายากแหน่จักหน่อย ค่อนข้างใช้เวลาเนาะ มื้อนี้ก็บ่แล้วเนาะทุกคน อาจสิมาต่อใหม่มื้อหน้า ตอนนี้น้องไอรินก็หลับเนาะทุกคน <laughs> ก็เลยพามาเบิ่ง อันนี้ก็นี่เนาะ สีจางๆอีหลีเนาะทุกคน พอน้องไอรินบอกว่าทายากขนาด เพราะว่ามันเป็นสีขาวสีใสๆเลยนะทุกคน มันก็เลยแบบต้องหลึมหลายๆครั้ง ทาหลายๆครั้งเนาะ มื้อนี้ก็อากาศร้อนแฮงทุกคน ไฟน้ำก็บ่มี เพราะว่าเขาเจ้าบ่ได้อยู่เนาะ เพราะว่าอันบ้านเพิ่น เขาเจ้าคนรวยเนาะ เขาเจ้าบ้านหลายหลังนะ แบบบ้านหลังนี้เขาเจ้าเลยบ่ค่อยอยู่เนาะ ก็เลยบ่มีคนอยู่ เพิ่นก็ตัดไฟตัดน้ำเนาะ ก็มารับจ๊อบทาสีเนาะทุกคน เพราะว่าเป็นวันเสาร์อาทิตย์เนาะ กะรับจ๊อบ <laughs> พอได้ค่านมค่าขนมให้น้องไอรินเนาะทุกคน กะฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อ กะแนวใดที่แบบได้เงินแหน่กะมารับจ๊อบก่อนเนาะทุกคน สะออนเนาะทุกคน สะออนบ้านเขาเจ้าแบบ อู้ หลังใหญ่อีหลีเนาะ มีจักหลังเนาะทุกคน มันต้องมีจักมื้อนึงละว่าเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้ก็สิประมาณนี้แหละ พาทุกคนมารับจ๊อบทาสีนำกันเนาะทุกคนเนาะ มื้อนี้คือจิบ่แล้วเนาะทุกคน เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่มื้อหน้าเนาะ กับพามาเบิ่งพ่อน้องไอรินทาสี ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อจ้า